สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2566 ครับ อังคารที่ 12 วันนี้มีการแข่งขันกีฬาลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอล ซึ่งสาวไทยลงแข่งครับวันนี้ วิภาวี ศรีทองครับ มาดูว่าเธอจะพบกับทีมใด วิภาวี ศรีทอง ทีมฮุนไดฮิลสเตท วันนี้พบกับทีม AI Pepper Bank ธนาคารพริกไทย วันนี้วิภาวีจะสามารถพาทีมชนะคู่แข่งได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้เธอ สาวไทยที่เล่นในลีกเกาหลีใต้ มาติดตามเธอนะครับ เวลา 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นครับ 5 โมงเย็น มาตรงเวลานะครับ แฟนๆ วอลเลย์บอลกดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ มีคลิป มีลิงก์ดู ใต้จุดคอมเมนต์นะครับ ปักหมุดใต้จุดคอมเมนต์ แล้วพบกัน เชียร์ติดตามน้องสองวิภาวี ศรีทอง ฮุนไดฮิล มากันเยอะๆ มาเชียร์กันเยอะๆ สาวฮอตสาวเก่ง เพื่อพาทีมให้ชนะ แล้วพบกันครับ